เปิด ปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่ล่ะ แนว ใดบ่ดีก็ เอามานำมาปรับปรุงมาแก้ไขขึ้นเฮ็ดขึ้น พัฒนาขึ้น เอิ้นมาเป็นการปรับปรุงนี่ล่ะเป็นการพัฒนาอยู่นำกันนี่ล่ะ สิ่งใดที่ บ่ทันได้ถึงเป็นที่พอใจเฮาใน ด้านความเจริญก้าวหน้าเฮาก็ เอามา ยกระดับขึ้น หาวิธีการใหม่ก็ได้ บ่แม่นว่าใหม่ ของเก่ามันดีก็บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนเอาของใหม่ทั้งเบิดของเก่าดีก็เฮ็ดให้มันดียิ่งๆขึ้นไป การเรียนการเล่น เฮาก็ม่วนไปละเล่นกีฬาสีเล่นนั่นเล่นนี่ จักหน่อยเพิ่นสิว่าเข้าค่ายจักหน่อยก็สิว่าทัศนศึกษา ย้ายไปจ่อคิวไป บัดถ้าแนวเรียนนั่น มีพากันคิดไว้บ่โอเน็ตก็สิสอบแล้ว อีหยังนี่ต่อไปเนี่ย คณิตแมทคอนเทสม.1 2 3นั่นน่ะ คณิตศาสตร์ติวโอเน็ต ควรสิเริ่มได้แล้วอาทิตย์นี้ถัดไปนี่ก็ได้ม.3 ม.2 ม.3 ก็ สิได้ใหญ่ขึ้นไปตั้งหน้าแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่เป็นอยู่ ยังเรียนอยู่เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นเบิดล่ะ เฮ้ยม.5 ม.6 ก็บ่ทันได้รู้จักตังหยังอยู่ ข้าแต่ม่วนได้เรียน สิถูกแสกับบ่นั่นบ่ ซุมบ่อยากส่งเวียกส่งงานก็ได้เล่นเพลินหลายก็ได้ ตั้ง ตัวให้มันทันพลิกตัวให้มันทัน เป็นการปรับตัวให้มันเข้ากับสภาวะเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังล่ะสร้างภูมิคุ้มกัน ความเปลี่ยนแปลงอีหยังมันเกิดขึ้นได้หลายก็ หัดเฮ็ดให้มัน เท่าทันให้มันรู้เท่ารู้ทัน เทคโนโลยีมันมาได้หลายก็บ่แม่นสิเอามาเล่นฆ่าเจ้าของ ได้คอมพิวเตอร์มาก็เล่นเบิดมื้อเท่าค่ำบ่อัน โหลดหนังก็เล่นเฟซเล่นหยัง อันนี้ รู้บ่เท่าทันเขาให้มาแสวงหาความรู้แต่ว่าเอามาฆ่าเจ้าของมาทำลายเจ้าของ การเข้าสู่สังคมการรู้จักคนจังซั่นจังซี่ก็บ่แม่นว่าสิเอามา ทำลายเจ้าของ เอามา อีหยังล่ะ ให้มันเป็น เครื่องจรรโลงสังคมไว้ให้มัน เกิดสังคมคนดีขึ้นไปการคบคนดีขึ้นไป บ่แม่นสิคบมาให้มันมาทำลายเจ้าของทำลายอนาคตเจ้าของ เสียไป ส่วนมากมันก็มาเสียเรื่องอันสู้สาวนี่ล่ะเรื่องผู้หญิงผู้ชายนี่ล่ะ ว่าจะได้เอากันเข้าไปมับนี่เบิดโลดอนาคตว่ามัน ว่ามันสิบ่มีโอกาสได้ฟื้นตัวพุ่นล่ะ คันมันมี เรื่องนี้เข้ามา อันนี้ก็อย่าให้มันทำลายเจ้าของอย่าเอามาเป็นเครื่องทำลายเจ้าของฮู้ให้มันเท่าให้มันทัน ฮู้เท่า ก็คือฮู้เรื่องของมันฮู้ทันก็คือเรื่องที่สิเกิดขึ้น นี่เป็นความหลักปรัชญาพอเพียงในการ ใช้ชีวิต ในการทำสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ รู้จักการเปลี่ยนแปลงรองรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ มันเกิดอิหยังขึ้นต้องรู้จัก ปรับตัวไปยืดหยุ่นไป แต่ว่าความรู้นี่คันมัน หลายขึ้นนั่นบ่เป็นหยังแต่ว่าส่วนมากมันหั้งมีแต่ต่ำลง สอบบ่ได้บ่ผ่านจักเทื่อ สอนอิหยังไปบ่ฮู้จักเทื่อจั่งซี้ มันบ่ทันกันเด้นี่มันบ่รู้เท่าเด้นี่ ความรู้ที่สิเกิดขึ้นใหม่ก็บ่รู้ทันเด้บัดนี้รู้บ่เท่ารู้บ่ทัน รู้บ่ทันก็ลองไปแข่งกับผู้อื่นเบิ่งลองไปเบิ่งกับโรงเรียนเบิ่งอื่นเบิ่งจั่งซี้ เขาเจ้ากลายไปหลายนี่คือรู้บ่ทันบ่ถูกหลักปรัชญาพอเพียงเด้ มันต้องรู้เท่ารู้เสมอกัน หรือว่ารู้ทันสิ่งที่สิเกิดขึ้น นี่ก็มีหลายๆอย่างที่ผ่านมาในรอบปีเฮาได้มา ประยุกต์ใช้กับเจ้าของ ซุมเล่นได้หลายก็ ใหญ่พอแฮงเลยก็พากันถอยออกถอยออกบ่แม่นสิบูเข้าบูเข้า ดึงไว้บ่ได้ก็บ่ฟังบ่แม่นควายดังวาก ควายมัน บืนไปดึงเจ้าของดึงไว้หลายดังก็ขาดออกขาดออกเข้ามันกัดเอา อันนี้แหละเฮาก็สิเป็นควายดังวาก ป้องไว้ให้มันอยู่ในกรอบในเขตในความงามของมันนี่ล่ะ อยู่ไปนำกัน การพึ่งพาอาศัยกันการ อยู่ด้วยเมตตากรุณาต่อกัน เมตตาไมตรีต่อกันจังซี้ เป็นหลักของคุณธรรมเบิดสามัคคีกลมเกลียวกันไว้ อย่าง อีหยังกัด อย่าพากันถิ่มกันปา เบิ่งไปในความเป็นโรงเรียนหมู่นี่ล่ะ คนไปคนมาหลายสิมาเฮ็ดสกปรกหกเหี้ยอยู่นำห้องนำหยังสิก็อยากอายเพิ่น มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มายามนี่ก็ เปิดห้องให้เบิ่งก็บ่ได้อยากอายเพิ่นนำห้องซะละเกะละกะอยู่ ทั้งห้องทั้งหยัง จังซี่ก็ บ่เป็นการมีคุณธรรมปานใดเด้ จิตสาธารณะในการรักษาของ ก็พากันตระหนักไว้ปรับปรุงไว้แก้ไขไปอย่าให้มันเกิดขึ้นโรงเรียนมันสิขยายไปเรื่อย พากันเตรียมตัวไว้ รองรับให้มันเท่าให้มันทัน เอาเข้าห้องบ้านเนี่ย